คือเขียนต้องเอาเลือดใส่อีกเลย
ออกเป็นช่องป้านางค่ะ
ใส่หน่อยนึง
อ่ามื้อนี้มาเบิ่ง
เจ้าต้องใส่เลือดหน่อยนึง
ก็หน่วยพูด
พ่อลุงเฮ็ดเฮ็ดลาบหรือก้อยนี่
ก้อยครับ
ก้อยค่ะ
ทวนเนาะเอาเอาเลือดใส่อีกยังหน่อย
มัน
เอาอีกบ่
มันแขนแห้ง ที่จริงเขาต้องเอาเลือดมาไว้ก่อนเด้
แขนไง
บ่ก้อยซับมันบ่ใส่เลือด
มาคือมาเขาเนี่ยบ่
ก้อยซับค่ะก้อยซับ
ไอ้คนคนแล้วก็แช่ไว้มันก็สิไข่ขึ้นมา
ก้อยซับ ก้อยซับถ้าใส่เลือดมันสิเละสิเป็น
บ่ใส่เพราะมันอันนี้
ว่ามันเนื้อเนื้อมันไหล
แต่ถ้าเกิดใส่ใส่เลือดนี่ก้อยเฮาหั่นน่ะหั่นเป็นตอนน่ะ ก้อยซับถ้าแม่นก้อยซับเฮาสิก้อยแห้ง
ชูรสข้าวคั่ว
ใส่ หมดแดง
ใส่ชูรสหรอบ่
ใส่แล้วครับใส่อีกก็ได้
เฮาเฮาใส่เหลือเฮาถ่ายได้อยู่บ่
ใส่หลายนัวหลาย
เอ้า
ใส่ได้ขีบซื่อๆเนาะ
บ่
เลือด
เฮาบ่ได้ปาดเนาะ
บ่ได้มีแท่นคนตัว
บ่ไปบ่ได้ไปแทงกันในคอเลย
มันไม่ใช่ภาพสยดสยอง
บ่อืม
ถ้าไปโหลดถ้าเขา
อันนี้ก็
ก้อย
เอาบ่ได้เขาก็สิบอกเขาดอก
ใส่ผักเลยโคตรทีเดียว
ถ้าเขาบ่ได้เขาเอาบ่ได้เขาก็สิขึ้นมาบอกเขาดอก
อันนี้ หอมแมว
พักแมวอีกล่ะ
ผัก
พักแมวไม่เล่าน้ำแน่
หอม
นี่ดีสลัดเนีย
หอมแมหอมแมวค่ะหอมแมว
หอมแมวหอมแมว
เออ
หมอ
หอม
ว่าตัวเปิดหอมแมวสลัดผักสลัดเนีย
แมว
อืม
อันนี้ก็
หอมแมวของอัน
หอมเปรย์
จังหวัดใดเอิ้นหอมแมว
หอมเปรย์ ราศีผุนละ
ราศีค่ะราศีเขาเอิ้น
จังหวัดศรีสะเกษคือกันเอิ้นบ่คือกัน
หอมเปรย์บ่บานเจ้าเอิญ
หอมเปรย์
แหม่
อันนี้หอมแดง
หอมคะแยะ
หอมเปรย์ผักขะแยะ
ต้นหอมแดงหอม หอมหัวสดสด
หอมบัว
หอมบัวหอมขาวเนาะ
หอมแดงต้นต้น
เอา
ต้นหอมนะคะต้นหอม หอมแดง <laughs> อธิบายบ่ถูก
โอ้ยน้ำลายไหล แล้วข้างในใส่น้ำปลา
เอาเฮาบ่ เฮาบ่ใส่บักนาวบ่
ซิมก่อน
โอ้ยก้อยงัวไป
ไอ้ก้อย
ใส่น้ำปลาไอ้ มะนาว
เขาไม่ได้ทำแบบนั้น
เอ่อทางละ ทางราศีเอิ้นเอ่อเอิ้นเอิ้นสะระแหน่เอิ้นหอมแมวค่ะ แต่
อาจสิบ่ทุกบ้านนะมั้ง
ทาง
เงี้ย
แต่ทางบ้านบ้านเฮาเอิ้น
ก็คือบ้านเฮานั่นล่ะ
บ้านเฮาบ่ได้เอิ้นหอมแมวเดะ
น้ำละใส่น้ำปลาได้หน่อย
บ้านเฮาเอิ้นหอมแนว
อยากบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอก เอกเห็น
แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ
แซ่บเด้อเอกเอ้ย หน่อยแซ่บ
เบิ่งสีสัน
สีสันสดใสบ่
เหมือน เหมือนพอครัวอั่น
ค่ะ
ก้อยอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้
คนโคเล่โคเล่มันส่งเนี่ยสิ
เอาก็คนจังซี่ตัว
โคกเล็กโคกเล็ก
คือยกหมอซิดเอาบ่
เอาเขาคือ
คือร้านค้านะ
เขาบ่ใส่บักนาวเนาะ
บ่บ่มัน
ก้อยใส่เขาสิใส่บักนาว
ใบมะกรูดมีบ่นี่
กันยังว่าบ่มีใบบักกูด
แบบ
เสียได้ก้อยมันต้องมีใบกูด
เสียเลยบ่
อันตากล้องอันเปรี้ยวบักใบมะกรูดแม่เจ้า
ไม่เก็บใบบักกูดทำไม
เออเจ้ากระทายไปเอาสืบสิบ่ใครวันลาบลาบข้างทางอยู่บ่ ลาบยโส
ใส่กลัว ใส่กลัว
ลาบสีเกียรติตัวนี้
อันนี้ลาบสีเกียรติ แซ่บคือเก่า
ฮื้อนี่อิหยัง
คาใจ
ยังบ่
เอาอีก
ยังบ่
สุรสบ่พอบ่
ซิมไปซิมมาเหมือนหมอพอดี
นะ
แต่ใส่ชูรสน้อย
หมองหนึงเข้มหมองหนึง
มันบ่ทั่ว
จาง
มันยังบ่เข้ากัน
ว่าข่อยตาขางหมัวมันมันเปียอยู่ทั้งขาง
เพราะว่าจะใส่ชูรสหน่อย
อืม เสียบป่านนี่ละ
แม่นบ่
แซ่บนัวหัวมวน
เอาดีๆเด้อ
บ่เผ็ด
<laughs> แซ่บคือเติม
บ่พริกบ่พริก
มันต้องลาบสุกอีก
ต้องคั่วอีกเหรอ
มันสิมีแต่ก้อยถ้วยเดียวจังได๋บ่แม่นแนว
ลาบสุกอันหนึ่ง
อืม
เออ
อ่า
ไปเฮ็ดตีล่ะ
ไปเบิ่งฝีมือ
แซ่บอยู่
ว่าไผสิคักกว่าไผ
ว่าคนซิมน่ะแซ่บแต่ว่าคนเบิ่งน่ะบ่ฮู้นำดอกว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
คนบ่กินกับ
คนซิมน่ะแซ่บอย่างเดียว
คนบ่กินกับบ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
นี่ครับหน้าตาที่เป็นจังซี่เด้อบ่ใส่เลือดใส่นิดนึงเขาเอิ้นก้อย
อันที่เหลือเฮาก็สิลาบสุกบาดนี้
อันก้อย ต่อไปวาวทนกันเลยลากซุปบ่เจ้า
เอ้า เมียน
ลากซุป
ในขณะที่
ลองซิมมือ
รอ
ลองซิมข้าวมือ
รอลาบเราก็มาเบิ่งป้าวันห่อข้าวต้มผัดค่ะ
แมงวันมันเยอะ
ข้าวต้มผัด ใส่ถั่วใส่เออใส่เผือก
โอ้ย บอกไปเลยเลย
ใส่เผือก แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่ใส่ถั่ว
ไอตัวดิน
ถั่วลิสงต้มนะคะ
คือหุงว่าต้ม
เดาเอา
นั่น
นี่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 ค่ะ มื้อนี้แซ่บบ่เดี๋ยวเดี๋ยวขอซิมซิมซิมข้าวแหน่
ซิมดิ แค่ซิมข้าวก็รู้แล้ว
อืมผ่านผ่าน
ลำไหม
มื้อนั้นมื้อนั้นบ่ค่อยหวานบ่ค่อยมัน
กะทิน้อย
แซ่บคือลาบงัวบ่ข้าวต้ม
อืม
โอ้ยนัวมาก
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
นั่นเดียว
ถ้าเจ้ากินแล้วเจ้าสิขึ้นหอดมันอีก
แต่บ่กินข่อยสิห่อเอา
พอไปหลีกิน
เต็มที่เลยค่ะ
ข่อยสิมีเปิดพระอบอยู่สตึก
กิน กินบ่ให้ไปเห็น
หวานมันค่ะป้าวัน
แล้วก็ห่อหลายๆดีข่อยสิ
แม่สีเลื่อนค่ะ
นี่เด้หวยให้เจ้าหวนหนึ่ง
ข่อยสิเอาลงไปกรุงเทพ
ป้าวัน
สวัสดีค่ะ
อ่า
ห่อไปฝาก
นี่เด้
เออ
ห่อไปฝากทีมงานกรุงเทพก่อน
เอาไปฝากเจ้หน่อยบ่
แม่น
นี่ละ
หวานมันค่ะ หวานมัน
หวดหวดแรกหวดแรกหนึ่งให้พ่อลุงเลย
นี่เด้
หวด
ไปเอาหวดไปนำเด้
หวดที่สอง
โอ้ยบ่ได้
ฮะ
บ่ต้องเอาหวดไปใส่ถุงไป
เผือกค่ะ เผือก
เจ้าเสียหวดไปหยัง
ยังยกง่าย
พอลุงล่อล่อล่อเอาเผือกมาให้ป้าวันนะคะ
แล้วไปหอดพุ่นก็บ่ต้องอุ่น
เฮ็ดข้าวต้มในกรุงเทพแล้ว
ป้าวันก็เลยกวน กวนใส่กะทิ เจ้ากวนใส่กะทิใส่น้ำตาลนำอยู่บ่
ใช่
อืมเมื่อคืนนะคะ
เมื่อหอดก็จัดการหนึ่งเลยกวนเลย
กลับไป กลับไปจากนี้ป้าวันก็นึ่งนึ่งเผือกนะคะเมื่อคืนนี้ แล้วก็กวนเลยค่ะยามมื้อเช้าเราก็เอามาห่อนะคะ แต่หวานมันมากนะคะ
กลับไปกลับไปกลับไปกับบ่เห็นคลิปเนาะไปให้พ่อลุง
อืมเซยบ่
เสือมิด
เอ้ยไปอาบน้ำ
มิดที่นี่
ไปอาบน้ำแล้วแม่ขึ้นเมื่อ
พลาด
<laughs> นี่ค่ะ
พลาดคลิปหมื่นวิวไปอีกแล้ว
ขึ้นเมื่อน่ะนางนอนหลับล่ะ
<laughs> นี่ค่ะ ป้าวันห่อข้าวต้ม ป้านางห่อแบบนี้บ่เป็นดอกค่ะ อุยุอะยะยุมเอาค่ะ
ห่อหมกหน่อไม้ก็ยังหยุมเอาเนาะ
หมกหน่อไม้อันไม้กัดห้าอัน เสียบไปทางนู้น เสียบไปทางนี้ เสียบจั่งใดให้มันอยู่นะ
นี่เขาเอิ้นหยังยำผักกินกับกล้วยบ่
นี่ค่ะนี่
ไป ไปหั่นจนแล้วไหมไปลืมล้างมือไหม
บอกเอ๊ะ
ไปไปยมขี่งัวมาบ่หั่น
โอ้ยตายตาย
มาลีเพชรลำเพลิน
มาเบิ่งกัน คนลาบ อันนี้ฝีมือ บ่าวโทนค่ะ ลาบซุกอันนี้ลาบซุก พอลุงเราอันเฮ็ดก้อยค่ะเมื่อกี้
มันมีครอบครัวสองคน
มาเบิ่งของไผสิแซ่บ
อัน
ชูรสหลายๆ
ชูรสหลายก็แซ่บคือเก่า
คน คนราศีกับคน
ลองบ่ใส่ชูรสนี่
อำเภอเมืองเนาะ
แต่บ่ใส่ชูรสไผเฮ็ดก็บ่แซ่บดอก
พอค่ะ
งามปานใดก็บ่แซ่บ
อืม หน้าตาดีปานใดก็คือเก่า
ลองมึงเถาะถ้าขาดผงชูรส ป้านางว่า
ยังเอาผักซีโรยหน้าจำใดกับบ่แซ่บคือเก่า
ลองมึงเถาะ
ระดับภัตตาคารก็คือเก่าล่ะถ้าบ่ใส่ชูรส
โอ้ยไปเบิ่งแหน่พ่อค้าภัตตาคารนั่น คนอีสานได้เป็นคนเฮ็ด
พนักงานเขาก็ร้อยใส่ในอันนั้นแล้ว
บ่ได้ร้อยแล้ว
อู้น่ากินค่ะน่ากิน จะแซ่บค่ะ
เอาหอมสดหมดบ่หอมบัวไหม
อืม
อิหยังน่ะนางหันหอมบัวหลายปานนั้นบ่มีในถุงนี่
ในถุงบ่มีบ่แม่
นี่
ต้นสด
เบิดแล้ว
ใส่ลงไปเลย
บ่แซ่บ บ่แซ่บไปหาหมอ
บีบเบิ่งหน้าใส่ละค่ะ เดี๋ยวมาทำเบิ่งกัน
บ่ต้องซิมพร้อมแล้วนี่
อืม
บ่แซ่บไปหาหมอเท่านั้นล่ะ คนอื่นเขากินบ่เป็นตาแซ่บบ่
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
นะเดี๋ยวเขาเป็นเครื่องสาย
นี่ลาบ ลาบนะคะเด้อ
คนอื่นก็กินเป็นตาแซ่บคือกัน
ง่ายอยู่
บ่แม่นสิกินเป็นตาแซ่บแต่อาบัง
นี่ค่ะลาบ
น้ำบ้างหลุมรอเนาะ
อืม
นี่ลาบสุก
เขาก็เน้นคนโสดแล้วเนาะถ่ายคลิป
อันนี้ ก้อย
ออกนอกบ้านสูตรเบิด
โอ้หำหำมันซุกเขาเอิ้นลาบบ่
นี่ค่ะ
แม่น
ลาบ
แม่น
หำมันดิบเขาเอิ้นก้อย
ก้อยค่ะ
โอ้ยสองมาตรฐานนะ แล้วก็เอิ้นก้อยซุกได้บัด
กะเจ้ากะเจ้าสิเอิ้นก้อยสุกกับก้อยดิบจังได๋
คือว่า คือ
อันนี้เอิ้นลาบดิบ
อ๋อ
เอามันคือต้องถามกันเนาะ
คือ
ค่ะ
ข่อยจะงงนำเจ้านั่นล่ะ
คือคือ
มาเจ้าเอิ้น
บางทีไปสั่งไปสั่งในกรุงเทพก็งงอยู่เด้
มาเจ้าเอิ้นลาบ น้ำผุนเอิ้นก้อย
เออ
เออ
ถ้าสั่งลาบสั่งก้อยนี่ต้องบอกอีกได้ว่า
กิน
สุกหรือดิบเขาจังสิเฮ็ดให้ถูก
อืม
บางบางร้านก็บ่เข้าใจคือกัน
กินข้าวรวมกันค่ะ กินข้าวรวมกันค่ะ
เอาไปเอิ้น
นะครับ
ก้อยซุก
หลังจาก
เอิ้นลาบดิบ
ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วพ่อลุงก็
อืม ลาบดิบ
กินข้าวรวมกับ ทีมหลังบ้านนี่ค่ะ
ข้อยก็ว่าเจ้าคือเว้าว่าอิหยังลาบดิบอิหยังก้อยลาบ
อ๋อก็ลาบดิบก้อยสุก
ก้อยก้อย
อืม
ก็นั่นล่ะข้อยจะงง
มาเจ้าเอิ้นนี่ยังลาบสุกก้อยดิบ
ข้อยว่าอิหยัง
ก้อยค่ะ
แม่น
เออ
เอาอยู่คนละฝั่งสีเกียรติเนาะ
แซ่บบ่บ่าวโทน
แนวคนราศีเนาะ
บ่าวโทนแซ่บบ่
แต่ก็ว่าเป็นสันละ
อิหยังติดหัว
เข้าใจ
อิหยังติดหัว นี่ ใบไม้
ไม่ใหญ่ปะ
ใบไม้ติดหัว
ไปหมุนคอกงัวคอกแพะมา
ใบไม้ติดหัว ค่ะ
หมุนอ้อมบ้าน
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไงเถอะ
ไม่ง่ายเนาะ